คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่สิบหก พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมจะชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับก็เป็นสูตรคำนวณของมังกรทองนะครับ สำหรับงวดที่แล้วตารางสูตรของเราก็เข้าสามตัวโต๊ดบางท่านก็ได้สามตัวตรงนะครับหกสี่สองบนนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สองนะครับวันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับ ก็เลยมาออกวันที่สองนะครับ เลขที่ออกนะครับห้านะครับห้า หกห้าแปดหกสี่สองนะครับหกห้าแปดหกสี่สองนะครับ เลขล่างออกศูนย์เก้านะครับสำหรับเลขของมังกรทองเลขสูตรมาหมดเลยนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับเก็บมาทุกตัวเลยนะครับสำหรับเลขสูตรของมังกรทองนะครับสำหรับงวดที่แล้วบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับเข้าสามตัวตรงนะครับบางท่านก็ได้สองตัวล่างนะครับบางท่านก็ได้สองตัวบนนะครับบางท่านก็สามตัวโต๊ดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับแอดคิมก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็เดินทางมาถึงนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับตั้งแต่ปีใหม่นะครับก็หนึ่งงวดสองงวด อ่าสามงวดสี่งวดนะครับห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวดแล้วนะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่แปดนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับงวดที่เก้านะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับสูตรเจาะสองตัวนะครับก็จะทำไปตามสูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับผมใช้ได้รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับแล้วก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นสูตรคำนวณตัวเลขกำลังวันนะครับสูตรนี้ดูแล้วรวยนะครับแอดคินก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรตารางวันของมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับถ้าสูตรไหนเข้าไม่เกินครึ่งนะครับสมมุติหวยลาวพัฒนามีอยู่ประมาณสักสิบสาม สิบสี่ครั้งนะครับเข้าเจ็ดเข้าหกนี่เปลี่ยนสูตรเลยนะครับสำหรับสูตรของมังกรทองนะครับเข้ามาแล้วนี่ครับจะเป็นเดือนที่สี่แล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะสี่เดือนนะครับ ก็จะมีวันจันทร์นะครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเลขออกวันไหนเราก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับที่สองนะครับตรงกับวันที่สองครับวันจันทร์เนาะวันที่หนึ่งวันอาทิตย์วันแรงงานวันที่สองก็เลยชดเชยนะครับแนวทางเลขที่ออกเลขบนนะครับหก สี่ สองมาหมดเลยนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับเลขเก้าก็มานะครับถ้าจับได้เก้ายังไงก็ต้องเจอศูนย์ เก้านะครับเลขในตารางมาหมดเลยนะครับเลขห้าเลขห้าก็มานะครับหก ห้า แปด หก สี่ สองนะครับขาดเลข ขาดเลขเจ็ดตัวเดียวถ้าเลขเจ็ดเป็นเลขแปดเนี่ย มาทั้งหกเลยนะครับอ่าเลขเก้าก็มานะครับเลขล่างศูนย์ เก้าก็ถือว่าโอเคนะครับในสูตรในการคำนวณ สำหรับล่าสุดของลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกนะครับหนึ่งแปดมานะครับผม นะครับทางฝั่งนี้จะเอาเป็นหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดนะครับล่างนะครับเลขที่ออกของลาวเนาะข้างบนออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับสำหรับเลขบนนะครับอ่ะก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับแอดคิมก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมก็มาชมกันเลยนะครับสูตรเจาะสองตัวก็เจาะออกมาแล้วนะครับผมได้เน้นๆเลย นะครับก็เจาะได้อย่างละสี่คู่นะครับเจาะให้เน้นๆนะครับงวดนี้คัดพิเศษนะครับ ก็มาดูเลยนะครับสำหรับตัวเลขนะครับตัวแรกเนาะ ตัวแรกนะครับก็จะเน้นเจาะนะครับ เจาะนะครับผมเน้นนะครับผมเจาะตัวคัดพิเศษนะครับคัดเน้นๆเลย เน้นเจาะนะครับเปอร์เซ็นต์เข้าสูงมากเลย นะครับเน้นเจาะก็คือสี่นะครับ เจาะสี่นะครับผมไม่สีพี่น้องค่อยเคารพรักนะครับก็จะมีสี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ สี่ นะครับศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับแล้วก็สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับไปกลับนะครับแล้วก็สี่ ห้า ห้า สี่นะครับ เห็นหรือเปล่านะครับกล้องน้อยเอ็มจะขยับออกมานิดหนึ่งนะครับเอ็มขยับมาให้นิดหนึ่งห้า สี่ สี่ ห้านะครับสำหรับเด่นสี่นะครับเจาะสี่คู่นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับก็คือหกนะครับเน้นหกกับสี่นะครับจะใช้สูตรของ มังกรทองล้วนเลยนะครับงวดนี้ เน้นเจาะนะครับ เจาะหกนะครับก็จะเจาะได้สี่คู่นะครับก็จะมีเด่นๆนะครับศูนย์ หก นะครับศูนย์ หก หก ศูนย์ไปกลับนะครับ หก สี่ สี่ หกนะครับผมอ้าว แอดพินทำไมนะฮะสี่ หกไปไหนนะครับหก สี่อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้หก สี่นะครับ ลืมตารางนะเขียนได้มินย่นเข้ามาตรงนี้จะกว้างเนาะนะครับก็จะมีหก ศูนย์ ศูนย์ หกนะครับ หก ศูนย์ ศูนย์ หกนะครับแล้วก็หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหก ไปกลับนะครับแล้วก็ หกหนึ่งหนึ่งหก หกห้าห้าหกนะครับ และตัวสุดท้ายก็หกเก้าเก้าหกนะครับจะใช้สูตรของมังกรทองนะครับเดี๋ยวขยับมานิดนึงอ่าเอสคิมก็ประหยัดพื้นที่นิดนึงเนาะถ้าขยับมาตรงนี้แจ๋วเลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องจะได้เห็นเลขชุดนะครับของตารางวันนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับผมตัวเด่นนะครับก็ระวังสี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าสี่สี่ห้า นะครับสำหรับหกนะครับก็ระวังที่หกห้าห้าหก นะครับหกห้าห้าหกนะครับ หกเก้าเก้าหก หกสี่สี่หกนะครับสำหรับตัวเด่นจะเน้นอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สำหรับสามตัวนะครับเจาะได้สี่คู่นะครับสามตัวเด่นๆนะครับ ก็จะเด่นตัวเด่นนะครับก็จะมีนะครับสามคู่นะครับก็จะมีเก้านะครับหกสี่นะครับ เก้าหกสี่นะครับแล้วก็ อ่าเจ็ดหกเก้านะครับเจ็ดหกเก้า เจาะสี่คู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี ห้าเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็มี สี่ นะครับหกห้านะครับ สำหรับสามตัวนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องนะครับสำหรับพี่ซีพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่เอมินเจาะมานะสามารถคัดเลือกในตารางได้เลยเลขก็จะออกวันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ วันที่สิบหกตรงกับวันจันทร์เหมือนเดิมงวดที่แล้วเข้าโต๊ดหกสี่สองงวดนี้ก็ไม่น่าจะสี่ห้าหกก็อาจจะเป็นได้นะครับเป็นเลขคำนวณของมังกรทองนะครับเป็นเลขคำนวณกำลังวันนะครับแอดมินก็มีตารางจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับโอเคนะครับถ้าไม่ชอบคัดในตารางได้เลยเนาะตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้เนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ